ครับสำหรับกระบี่วันนี้เนี่ยธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมครับ เรายังมีทะเลที่สวยหาดทรายที่สวยเกาะแก่งยังอยู่เท่าเดิมนะครับไม่ได้ลดหายไปไหนนะครับ ป่าเขาลำนำไพรทานน้ำที่สวยงามไม่ว่าสระมรกตน้ำตกร้อนต่างๆนะครับพร้อมกับกิจกรรมมากมายยังคงเท่าเดิมครับ กิจกรรมอย่างเช่นพายเรือคายักอย่างนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ใครชวนชวนเลยนะครอบครัวเนี่ยสามารถไปร่วมพายคายักที่กระบี่ด้วยบรรยากาศที่สวยงามมากๆครับหรือจะไปท่องทะเลนะครับ ย้ำนะครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับมีเรือไม่ว่าจะเป็นเรือหางยาวเรือสปีดโบ๊ทหรือเรือทัวร์ขนาดใหญ่ตอบโจทย์ได้ทุกระดับครับและมีโรงแรมนะครับเริ่มตั้งแต่ ไม่มีดาวจนถึงห้าดาวนะครับเริ่มจากสามร้อย ห้าร้อยนะครับจนถึงเป็นหมื่นนะครับกระบี่ไม่แพงอย่างที่คิดแน่นอนครับกับหลากหลายกิจกรรมที่ท่านสัมผัสได้ที่กระบี่ครับ ไฮไลท์ของกระบี่วันนี้ยังคงส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะไปเที่ยวท่องทะเลกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมทัวร์สี่เกาะเกาะโบดาเกาะไก่เกาะทับอ่าวไร่เลแถวนั้นนะครับทะเลแหวกที่ดังอยู่วันนี้นะครับกับข้อสองโปรแกรมทางเลไปเที่ยวหมู่เกาะพีพีไปเช้าเย็นกลับต่างๆเนี่ยยังก็คงมีให้บริการทุกวันตลอดทั้งปีนะครับหรือจะไม่ว่าจะไปเที่ยวเกาะห้องท่องทะเลในเกาะผักเบี้ยเหลาลาดิงแถวนั้นก็ ยังสวยอยู่นะครับ แล้วกิจกรรมไม่น่าเชื่ออย่างเช่นไปพายเรือคายักนะครับเดี๋ยวนี้รับความนิยมมากมายหรือจะไปปีนผาที่อ่าวไร่เลก็ยังรอต้อนรับทุกท่านอยู่ครับวันนี้เนี่ยเรามีชุมชนนะครับหลายชุมชนทีเดียวที่ ให้บริการท่องเที่ยวขึ้นมาอย่างเช่นชุมชนเกาะกลางอย่างเงี้ยท่านแค่นั่งเรือไปแค่แป๊บๆนะฮะห้านาทีเองนะครับไปดูวิถีชุมชนนะครับไปดู การทำกระชังปลา มีอาหารซีฟู้ดทะเลสดๆนะครับ ไม่กี่บาทเองฮะใกล้ตัวเมืองหน้าเมืองกระบี่ก็ท่านไปถึงแล้วครับครับที่พักเนี่ยของจังหวัดกระบี่เองเนี่ยเรามีหลายแบบนะครับเริ่มตั้งแต่เกสต์เฮาส์และกันแถวตัวเมืองกระบี่เนี่ยราคา สามร้อย ห้าร้อย ก็พอมีนะครับหรือจะเป็นโรงแรมที่ขนาดทุกคนพอพักได้แต่อาจจะไม่มีสระว่ายน้ำแบบ city hotel เนี่ยนะครับราคา เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย ประมาณพันหนึ่งก็เยอะนะครับหรือจะเป็นแถบชายหาดหน่อยก็แพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับประมาณพันเริ่มต้นที่พันนะครับพันห้า สองพันนะครับสี่ดาวเนี่ยนะครับพันห้าถึงสามพันเนี่ยก็มีเยอะแยะนะครับหรือจะห้าดาวตอบรับโจทย์ฮันนีมูนหรือไปเที่ยวแบบส่วนตัวได้เลยครับ คิดจะเที่ยวกระบี่นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ย นะหรือคุณจะ search ในเว็บไซต์ก็ได้คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะครับแค่ search คำว่ากระบี่หรือ search คำว่าอ่าวนางหรือ search คำว่าทะเลกระบี่ท่านก็เจอสมาชิกนะครับในสมาคมการท่องเที่ยวกระบี่เนี่ยทุกคนแล้วครับหรือทางเลือกข้อสองนะครับสอบถามไปที่ทททจังหวัดกระบี่นะครับหรือทางเลือกข้อที่สามนะครับ โทรไปที่สมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ครับง่ายนิดเดียวครับไปกระบี่แค่คลิกเดียวก็ไปได้แล้วหรือโทรกริ้งเดียวก็ไปได้แล้วครับ
ครับโดยเฉพาะที่จังหวัดกระบี่นะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวก็นับว่ามีความพร้อมนะครับไม่ว่าเรื่องของความปลอดภัยทางทะเลนะครับเรื่องของเรื่องราวต่างๆที่จังหวัดกระบี่เตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับท้องถิ่นโดยเฉพาะท้องถิ่นของจังหวัดกระบี่ที่เป็นที่ท่องเที่ยวครับไม่ว่าตำบลหนองทะเลอ่าวนางหรือตำบลไสไทยนะครับเราให้ความสำคัญเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับและก็มีความพร้อมโดยเฉพาะจังหวัดกระบี่ที่เตรียมการพร้อมไม่ว่าความปลอดภัยในเรื่องของการเกิดการเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับเรื่องของ ภัยธรรมชาติหรืออะไรเราเตรียมการไว้เรื่องของการรักษาความปลอดภัยต่างๆและสิ่งที่ น่าประทับใจของจังหวัดกระบี่ที่มีธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่สวยงามอยู่นะครับเราก็จะส่งเสริมนะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีเรื่องของในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเยือนจังหวัดกระบี่ครับ
ครับสำหรับจังหวัดกระบี่เองนะครับเราเอง เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเนี่ยด้านธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรามีการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยปัจจุบัน ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสถานประกอบการที่พักต่างๆเนี่ยก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะมีห้องพักลักษณะที่ง่ายๆสำหรับนักท่องเที่ยวประเภท backpacker นะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยจังหวัดกระบี่เรามีห้องพักรวมประมาณสัก สองหมื่น ห้องนะครับเรามีประเภทของห้องพักที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวก็มีทุกระดับนะครับตั้งแต่หนึ่งดาวถึงห้าดาวหรือที่เราเรียกหกดาวก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีความพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวตามแหล่งต่างๆเองเนี่ยก็กระจายไปไม่ว่าที่อ่าวนางนะครับคลองม่วงไร่เลพีพีแล้วก็ที่เกาะลันตานะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวกระจัดกระจายที่จะรองรับนักท่องเที่ยวตามที่นักท่องเที่ยว สนใจประเภทไหนๆของของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับเรื่องห้องพักนี่เรายืนยันได้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีศักยภาพที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกระดับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสมาคมโรงแรมเองร่วมสมาคมท่องเที่ยวแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเรามีกิจกรรมในเรื่องของโรงแรมสีเขียวก็คือเราใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับขอให้มั่นใจได้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวที่กระบี่เนี่ยก็จะมีส่วนร่วมในการสนับสนุนโรงแรมที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าเราไม่ปฏิเสธครับว่าเราไปทำการตลาดเราเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่เนี่ยนักท่องเที่ยวจำเป็นที่ต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ เราเราก็เชื่อเหลือเกินว่าจากที่เราทำโครงการนำร่องโรงแรมสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งผลักดันที่ให้นักท่องเที่ยวมีความมั่นใจว่ามาเที่ยวกระบี่แล้วเนี่ยจะมีความมั่นใจ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าทุกโรงแรมเราให้ความสนใจในในเรื่องนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าเราตั้งตัวเองเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้นักท่องเที่ยวมั่นใจได้นะครับเดินทางไปเที่ยวกระบี่อย่างปลอดภัยได้ครับ
กระบี่นะคะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่หลายๆคนอยากจะไปนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเพราะว่าเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากมายนะคะแหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็ติดอันดับโลกต้นๆด้วยซ้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาะพีพีเป็นทะเลแหวกเป็นเกาะห้องหรือว่าหาดไร่เรหรือว่าแม้แต่เกาะลันตาเองนะคะก็หาดต่างๆนั้นขึ้นชื่อติดลำดับของ TripAdvisor เว็บไซต์ชื่อดังด้านการท่องเที่ยวอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะที่ชาวกระบี่เนี่ยหลายหลายท่านนะคะผู้ประกอบการไม่ต่ำกว่า สามสิบ ท่านได้มาออกบูธในวันนี้ก็เลยขอเชิญชวนพี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะมีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะไปเที่ยวทะเลสวยน้ำใสนะคะทะเลอันดามันเนี่ยจะสวยมากทีเดียวก็อยากให้ท่านได้ไปสัมผัสนะคะไปพักผ่อนหลังจากที่ท่านทำงานหนักก็ไปพักผ่อนไปให้หายเหนื่อยนะคะไปชาร์จแบตแล้วก็กลับมาทำงานใหม่อย่างสดชื่นนะคะแล้วก็กระบี่มีอะไรสวยๆมากกว่าที่คุณคิดนะคะ บอกก็คงจะไม่เท่ากับได้ไปสัมผัสด้วยตาของตัวเองค่ะก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยสามารถไปเที่ยวได้ตลอดนะคะใกล้แค่นี้เองนิดเดียวเองค่ะ